ดิฉันนางสาววรรณิภา นาคพงศ์ ปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย
การขับเคลื่อนการจัดตั้งธนาคารขยะของอำเภอนาด้วง ได้นำนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและแนวทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะ กำหนดเป็นนโยบายที่สำคัญของจังหวัดเลย ซึ่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ประชาสัมพันธ์ รณรงค์สร้างความรับรู้ ความเข้าใจ และสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่ ได้มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะมูลฝอย สนับสนุนให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือน ตามแนวคิด เศรษฐกิจหมุนเวียน ภายใต้หลักการ สาม อาร์ คือ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ และรวมถึงการจัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อรวบรวมและรับซื้อขยะรีไซเคิลไปขาย เพื่อเพิ่มรายได้ให้สู่ชุมชน โดยอำเภอนาด้วงได้แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชน คัดแยกขยะให้ถูกประเภท และนำขยะรีไซเคิลมาสร้างมูลค่าผ่านการจัดสวัสดิการกองทุนธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอนาด้วง มีเนื้อที่ทั้งหมด สามแสนหกหมื่นแปดพัน ไร่เศษ มีประชากร สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีการปกครองแยกออกเป็น สี่ ตำบล ห้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งได้ดำเนินการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะครบทั้ง ห้า ท้องถิ่น สำหรับสวัสดิการจากการจัดตั้งธนาคารขยะ จะแบ่งออกเป็นค่ารักษาพยาบาล และการจัดสวัสดิการฌาปนกิจ ประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับจากโครงการธนาคารขยะ ประชาชนได้รับความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการขยะต้นทางในครัวเรือน และการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง โดยการคัดแยกขยะอินทรีย์ ภายใต้โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล นำมาซื้อขายผ่านธนาคารขยะ และขยะอันตรายบริหารจัดการอย่างถูกวิธี ซึ่งสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นำมาคิดคำนวณคาร์บอนเครดิตที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกสิกรในการรับซื้อคาร์บอนเครดิตได้